ได้ยินเสียงหยังบ่ อิหยังเทิงหัวข้อยเนี่ย <laughs>
คนจะไปกับไปเนาะยังใจง่ายเนาะ
เนาะใจง่ายเนาะชวนหยังก็ไปวะ
ใจง่าย
<laughs>
โชเฟอร์ยิ้มนะโชเฟอร์ยิ้มนะโชเฟอร์
ถ้าผ่าน
โชเฟอร์ยิ้มบ่ได้โชเฟอร์กำลังจะเลี้ยว <laughs> มันจะไปตามรถพ่วงเพิ่น <laughs> ลูซี่ไปเที่ยวป่านะคะ
ขนาดเลย
<laughs> เจ้าไรสวนบ่
ระวังหงายท้องนะคะเราค่ะ
เนี่ย
ใครอยู่
ค่ะปิดดังอยู่ค่ะ ลูซี่จะไปเที่ยวป่า เอ้ยส่วนข้าวเดียวก็ไป
รถแม่ว่าเขาจะที่ละ
สิไปเก็บเห็ด ได้เห็ดก็เอาเห็ด ได้หน่อไม้ก็เอาหน่อไม้ ได้คนก็เอาคน
โอ้ยอย่าไปทัวร์ว่า
<laughs> อิ๊วคนหยัง บ่มีดอก
เอาคนไม่เอา
คนหมู่นี่เด้หมู่สองสามคนนี่เด้
ผู้ชายไม่เอาค่ะ
ไม่ใช่คนแบบนั้น เอาคนแบบนั้น
บอกผู้ชายสิเรียนหัวตาหัวขวมาหากันเด้
พ่อผู้ชายก็โอ้ยมีดก็หลายดวงโอ้บ่แม่น <laughs> ค้อนก็หลายอันอยู่ดอกค้อน
เขาไปนั่งกินเขาได้ร้านอาหารภัตตาคารเจ้าของเขาสปา
เออเมียฝรั่งอย่างดี พูดน่ะเมียฝรั่ง
เพื่อนเขาก็ไปกิน
พูดน่ะเมียฝรั่งมาชวนเขาคอยป่ามาชวนเขาป่า
เขาก็ได้มา เดี๋ยวพอเองมาแล้วพี่จะพาไป
เออ เมียฝรั่งชวนเข้าแต่ป่าน่าจะชวนเขาไป ห้างไปห้างไปห้าง ดูเด้ ไปห้างไปห้างงบประมาณหน่อยเนาะ ยุคโควิด ต้องประหยัด เอ้า ประตูเฮียนยายสายเป็นหยังคือจั่งคนดันเข้าไปเนี่ย ฮะคนเนี้ยมันก็โอ้โอ้เฮียนยายสายคันหนึ่งหัวแดงๆเลยเนาะ
เออ
เฮียนยายสายหลังแดงๆเนาะ
คนอยู่
อันนั้นเฮียนเมียฝรั่ง
ลูกก็อยู่เรามานอน
โอ้ บักอันบักอามันน่ะ เดี๋ยวจะให้เบิกภูที่ลูซี่จะไป